สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 24 ตุลาคม 2566 นะครับมีรายงานข่าวว่าชาวเยอรมนีนับหมื่นคนที่เดินขบวนประท้วงและให้การสนับสนุนอิสราเอลที่กรุงเบอร์ลินเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ขณะที่นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีประกาศจะกวาดล้างกระแสต่อต้านชาวเซมิติกหรือว่ากระแสต่อต้านชาวยิวที่กลับมาทวีความรุนแรงอีกครั้งในเยอรมนีท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาตำรวจเยอรมนีระบุว่ามีประชาชนราว 10,000 คนออกมารวมตัวกันที่ประตูบรันเดนบวร์กเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งใจเดียวกันกับอิสราเอลและคัดค้านลัทธิต่อต้านชาวเซมิติกในขณะที่ผู้จัดงานอ้างว่ามีคนเข้าร่วมกิจกรรมนี้มากกว่า 25,000 คนประธานาธิบดีฟรังก์วันเทอร์สไตน์ไมเออร์ผู้นำแห่งเยอรมนีกล่าวกับบรรดาผู้ชุมนุมว่าการที่ชาวยิวต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวอีกครั้งในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศของเราเป็นสิ่งที่ไม่อาจทนรับได้ทุกๆครั้งที่เกิดการโจมตีต่อคนยิวหรือว่าสถาบันของชาวยิวมันคือเรื่องที่น่าละอายสำหรับเยอรมนีการโจมตีที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งทำให้ตัวผมเองรู้สึกอับอายและโกรธแค้นประธานาธิบดีฟรังก์วัลเทอร์สไตน์ไมเออร์ยังบอกด้วยว่าโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวโดยพวกนาซีทำให้เยอรมนีมีความรับผิดชอบมากกว่าใครๆที่จะต้องปกป้องชีวิตของชาวยิว ระบอบประชาธิปไตยของเราไม่มีการแบ่งแยกไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนเคยผ่านประสบการณ์อะไรหรือนับถือศาสนาใดก็ตามทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้จะต้องรู้จักค่ายกักกันอัลสวิสและต้องเข้าใจถึงความรับผิดชอบที่ประเทศของเรามีต่อเรื่องนี้ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชก็ได้กล่าวในทำนองเดียวกันว่าพวกเขานั้นจะไม่มีการอดทนใดๆทั้งสิ้นต่อลัทธิต่อต้านเซมิติกในเยอรมนีโอลาฟโชกล่าวย้ำด้วยว่าเยอรมนีจะปกป้องและป้องกันชีวิตของชาวยิวทุกคนนายกเยอรมนียังแสดงความตกตะลึงที่กระแสเกลียดชังชาวยิวกำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกรวมถึงในเยอรมนีซึ่งเขามองว่าเป็นเรื่องที่น่าละอายนับตั้งแต่กลุ่มติดอาวุธฮามาสเริ่มปฏิบัติการจู่โจมอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ในเยอรมนีก็เริ่มมีทั้งฝ่ายที่หนุนอิสราเอลและฝ่ายที่เชียร์ปาเลสไตน์ออกมาจัดกิจกรรมประท้วงอย่างต่อเนื่องซึ่งในบางแห่งนั้นมีการป่าวร้องสโลแกนต่อต้านชาวเซมิติกด้วยเยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชุมชนชาวยิวและชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่มากที่สุดในยุโรปโดยในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีคนนำรูปดาวแห่งเดวิดหรือว่ารูปดาวหกแฉกที่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนายูดายและชาวยิวไปติดตามอาคารห้างร้านต่างๆขณะที่โบสถ์ยิวแห่งหนึ่งในกรุงเบอร์ลินก็ถูกปาระเบิดน้ำมันใส่จนเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาพ่อแม่ชาวยิวบางคนไม่กล้าส่งลูกไปโรงเรียนเพราะกลัวว่าเด็กๆนั้นจะได้รับอันตรายแม้ว่าผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่จะประกาศจุดยืนชัดเจนว่าพวกเขาต้องการประท้วงวิกฤตมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในกาซาและไม่ได้สนับสนุนการกระทำของฮามาสแต่ทว่าการที่เยอรมนีสั่งแบนการชุมนุมทั้งสองรูปแบบแถมตำรวจยังใช้สเปรย์พริกไทยเข้าสลายการชุมนุมของฝ่ายหนุนปาเลสไตน์ด้วยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลเยอรมนีนั้นกำลังเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเยอรมนีนะครับและผู้นำเยอรมนีทั้งตัวประธานาธิบดีและตัวนายกรัฐมนตรีประกาศชัดนะครับว่าจะปกป้องชีวิตชาวยิวในเยอรมนีแล้วก็ห้ามบรรดาผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์นั้นออกมาประท้วงโดยเด็ดขาด นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ